ตัวเลข80 20
80 20นะครับ ส.ราชวงศ์นะครับ
ทีมงานของส.ราชวงศ์พี่น้องทุกคนเป็นแปดลงกับการแข่งขันครับ
80 20นะครับ ส.ราชวงศ์นะครับ
เพราะท่านสุภาพอยู่ใต้ร่าง ลงซ่าตกใกล้ใกล้หลาย
ส.ราชวงศ์นะครับ
80 20ไม่ได้จำกัดขอที่งาน ส.ราชวงศ์ จงโชคดี
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
3
ใส่เลย
2 1
ไปลูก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 ไป พี่รี่เลยนะครับ การเดินทางดีมากๆเงียบมากๆเงียบมากๆนะครับลากไปลูกล่างไป ลูกล่างไป
ล่างซ้ายยังไม่ได้เวลา ล่างนี้ลูกล่างนี้ไปที่เป็นไปได้
ไป
38 ตัวหลวงคุณพ่อแล้วเยอะ ล่างเลย45
เห็นแล้วนะครับ
ใจเดียว ใจเดียว
เห็นแล้วนะครับ สวยงามนะครับ
ตัวเป็นเวลา
ติดเรียบร้อยนะครับ ส.ราชวงศ์นะครับ สถานจังหวัดหัวเมืองนะครับ ส.ราชวงศ์นะครับ สวยงามมากๆนะครับ
เริ่มโยกเริ่มเบรก เรียบร้อย
หัวเปิดเรียบร้อยนะครับทำงานต่อเนื่องนะครับ ส.ราชวงศ์นะครับ ลุ้นกันไปนะครับยาวๆนะครับ ส.ราชวงศ์
หางดี
หางดีนะครับ
เริ่มต้นครับ ให้อีกหนึ่งบ้าง
ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ส.ราชวงศ์นะครับนี่ทีมงานนะครับ
จากทั้งเบิดเจ็ดบ้างนะครับไทย
นะครับทีมงาน
73 73 19ไทย หมุนทีเป็นวงเจ็บแก่เบาๆกับเลขสูงมันจะไปเรื่อยๆเด้อนะครับ
เจนนะครับ ส.ราชวงศ์
ที่ต้องผ่าน7 นาทีนะครับจังจะเป็นตัง
หางดี
คอยดีคอยวนคอยโยกคอยหมุนให้ป่าเงิน
พอได้10,000ว่ะ
เดี๋ยว เอามา
4 นาทีกว่าๆนะครับ จังสิเป็นตัง เบิ่งกันไปเบิ่งกันไปครับ
นี่ครับเจนกำลัง รุ่นหางนะครับ
พี่น้องเบิ่งเด้อ
เบานะครับเบาเบานะครับเบาเบา
เบิ่งไปน้ำกันจังมีของข้อหา ฟังดี ไปลงลงลงแปลนะครับ เพราะว่าแต่บ่ค่อยมาฟังนี่ได้โล่ง
อ้าวสั่งไว้ โอ้
ถ้าไฟ
ยนะครับวันนี้
หางออกฟัง ซ้ายฐานอีกเล็กน้อยก็สิเป็นการดี มันสิโล่งกว่าอีกเลย หมุนเป็นวงเกียร์เบาๆ
สุดยอดนะครับหมานครับผม
220 ผ่าน มาเบิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับยังอยู่ในขาวบางๆอยู่เหนือกลุ่มไล่ขาวอยู่ในข้างใต้นะครับ
240จากกันแล้วมัน
ลุ้นกันไปเรื่อยๆ
240แล้ว
240 ผ่าน
40 ผ่าน
ครับอีก3 นาทีกว่าๆติดตั้งได้หรือไม่ได้เบิ่งกัน เบิ่งกันไปเรื่อยๆ
เบาลูกเบาเบาเบา
ครับขออีก2 นาทีไล่ๆนะครับได้หรือว่าได้เบิ่งกันไปเด้อ ให้ความสนใจนะครับ ด้านซ้ายของขาวไล่ ไล่พักบนนะครับ เคลื่อนโตเข้าไป เริ่มมา ลงมาเรื่อยๆ
ครับทีมงานนะครับ
คอยโยกคอยลดระดับเบาๆนิ่มๆ
วนไปลมได้ลูกวนไปลมตักขึ้นเรื่อยๆตักขึ้นเรื่อยๆ
ขอแห้งเดี๋ยวผมให้นะพี่น้องขอแห้งเดี๋ยวผมให้นะครับเชียร์ในทางกองเชียร์ก็ได้
ผู้ใดนี่ ไอ้บอยบ่นี่ อ้าวไอ้บอยนึกว่าบ่มา ไอ้บอย นึกว่าบ่มาแม่โอ้
มันก็พี่น้องว่าสิเปิดหมวกได้หรือบ่ได้50 ผ่าน้
10 ผ่านโอ
กินกินกิน
เห็นไปยังที่แต่ไม่เหลือ ไป ซ้ายของขาวไล่นะครับ ให้ความสนใจมากๆให้ความสนใจด้วยเลข20นี่ รับหมวกอย่างเดียวนะครับรับหมวกอย่างเดียว ขอโยกขอลดระดับนิ่งๆเบาๆ ก่อนครับพี่น้องของก่อนเด้อถือว่านี่มาเลยนะครับ ขอโยกขอลดระดับบ้าง เอามาหาก่อนนะครับ เด้อ เบิ่งเด้อ อันไปมันเหยียบเด้อมันเหยียบเด้อมันเหยียบเด้อมัน คอยโยกคอยลดระดับเบาๆนิ่ง
ย สุดยอดเว้ย เอ้ย
ดังคอยพอไปมันลงเบานะครับ 445
สุดยอดมากๆ นะครับ ช่างออยนะครับ โอ้ย
ฝีมือ ฝีมือ